ทำความรู้จักเต็มๆ พระเอกลูกรักที่ช่องเจ็ดกำลังบรรจงปั้น ขึ้นแท่นว่าที่ลูกรักอีกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มยูโรยศวรรธน์หลังขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัว และช่วงนี้ก็มีผลงานน่าติดตามไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นละครที่เตรียมลงจออย่างสามีชั่วข้ามคืน และการรับบทเป็นพระเอกในละครรสแซ่บอย่างเข็มซ่อนปลาย ที่ประกบคู่กับสองสาวซุปตาร์ นุ่นวรนุชและฐิสาวริฏฐิสา บวกกับกระแสข่าวลือหึงว่าอาจจะส้มหล่นได้ เพราะเป็นพระเอกคนใหม่ของนางเอกซุปตาร์ ซึ่งทุกกระแสข่าวก็ทำให้ชื่อของยูโรยศวรรธน์กลายเป็นที่จับตามองขึ้นมาทันที บวกกับรูปร่างหน้าตาที่หล่อเข้มมีเสน่ห์และออร่าพุ่งกระแทกจอ ก็ยิ่งทำให้สาวๆอยากรู้จักพระเอกคนนี้มากขึ้น และวันนี้จะมาขอเก็บประวัติและภาพหล่อๆของยูโรยศวรรธน์มาให้ทำความรู้จักกันคร่าวๆ สำหรับยูโรปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นหนุ่มจากอุดรธานี จบการศึกษาระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ส่วนในงานวงการบันเทิงนั้น หนุ่มยูโรผ่านการแสดงมาแล้วหลายเรื่อง เช่น เล่ห์รักบุษบา ดวงใจขบถ มธุรสโลกันต์ ม่านบังใจ และคนเหนือคน